มัดน้ำจิต
เอาก็มัดให้เลย มัดกับโบเป็นอีกว่า โอ้โหแบบนี้ลูกแบบนี้ ออกมาอันหนึ่งสิ เข้ากับเท่าใส่นี่ก้อนเท่าใส่ข้างคนนี้ก้อน เพียงกับมัด
โอ้โหมาแล้ววันนี้เนาะ
เกี่ยว
มันเป็นดิ
แปะใส่ต่อเฟือง ปะไปมันข้าง
มัดพอดี
เปิดภาพมากะพ่อกับสแก้วคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย พ่อมื้อนี้ สภาพดดสีดงเกี่ยวข้าวเนาะก่อนอื่นกะ กราบทักทายสบายดีสวัสดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ โอ้ยมื้อนี้กะสิลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง ลงเกี่ยวข้าวเป็นมื้อแรก มันแดดแล้วป้าด แดดแห้งแห้งตอนนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดคักขนาดบาทนี่ แดดแล้ว แดดงามแจ่มบาทนี่เนาะ ทางสแก้วกับสีดงเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวก่อน เกี่ยวเป็นกำเอาละเนาะบ่ได้เกี่ยวอัน เป็นพร เกี่ยวเป็นกำไว้เกี่ยวเป็นกำมัด เพราะว่าเป็นพรบ่ได้เพราะว่ามันหากระเดด ไปพี่น้องเอ้ยเนาะลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำน้ำกันเด้อมันนี่ก็สิได้ถ่ายภาพบรรยากาศเกี่ยวข้าวพี่น้อง ผู้ข้าวทางโน้นก็เริ่มเลย เริ่มเดืองแล้วข้าวทางโน้นกับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ต้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนมานี่ป้าข้าวให้นี่คือเดืองไวใช่ปะ อะไรพี่น้อง เดืองมาเลย โอ้ ไป ขัดฝนมาตกมาให้ข้าอยู่ แบบว่าเขาเกี่ยวมันกะ เกี่ยวเมื่อเล็กเมื่อหน่อยกะยอดไปอีกกัน อันนี้พอได้สิลงเกี่ยวให้ ผู้ให้ลุ่มผู้พี่น้องเลย สิลงเกี่ยวข้าวกับลูกชายมันนี่ เมื่อวานนี่ไปเอาไม้ตอกมื่อนี่ให้ทางบาวสุกคนนี้จักตอกทางสาวแก้วกับ ลูกชายกับเสียลงเกี่ยวข้าวเพราะว่า คันว่าให้อัน ทางอัน พ่อเพิ่นลงมานำเพิ่นบ่มีผู้จักตอกบ้านเนาะ ก็เลยให้เพิ่นจักตอกก่อน โอ้ทางนี้แค่แน่ตัวนี้มันจะเป็นประเภทอันเขาโดหากะเริ่มอันอวยก้ม มันชีวิตฝนอยู่ตัวนี้ ตัวม้วนอัน ก่อนนี่ตีเนาะ ยังบ่ได้เปล่งน้ำ น้ำยังบ่ได้เปล่ง ตอนแดงที่ลงมาหาเปล่งน้ำ กำลังซุ่มกำลังอวยก้มกำลังเมาพอดีเมานะ ม้วนนี่นี่พอดีเมาพี่น้อยเนาะ ข้าวพอดีเมา พอดีเฮ็ดข้าวเมาถ้าว่าไผมักเฮ็ดเนาะ ไปสิปรับเป็นกล้องลางให้พี่น้องเบิ่งนำกัน โอ้โห โอ้ ข้าวนาสาวแก้วนะพี่น้อง น้อยหลายครับ โอ้ย โอ้ ข้าวสอบหนึ่งเนาะ โอ้ โอ้ย เริ่มเกี่ยวข้าวก่อนมื้อนี้ มา มาพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้เกี่ยวข้าวมื้อแรกแห่งมาน มา มาพี่น้อง ลงเกี่ยวข้าวนำกัน โอ้ เกี่ยวก็บ่อยากเข้าปานใด เพราะว่ามันยังหาก็เริ่มเกี่ยวมื้อนี้ เฮ็ดเป็นกำเอาพี่น้องเนาะ เฮาก็สิสอบเอา เพราะว่าบางทีมันได้ เกี่ยวเป็นกำเป็นกำเอา ข้างที่เขาเคียงไว้ โอ้ย เกี่ยวกันยังไม่ไปอยากเข้า มา มาพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ นาย แม่ว่าไฮ่พุ่นคือแก่กว่านี่เนาะ เกี่ยวไฮ่พุ่นบ่ ก็เขียวตัวนี้
พอแล้วบอกเกี่ยวให้ไร
ให้แล้ว
เกี่ยวนั่นน่ะ
ไปเกี่ยวใส่ เกี่ยวนี่ เกี่ยวนี่ ลงนี่ เห็นเด้อทางนี้
เกี่ยวไปแล้ว
โอ้ คักแล้วเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวกับลูกชายมันพี่น้อง สองคน
ไม่เกี่ยวตามเพิ่มไปจ้ะ
เกี่ยวพอดีเนาะ เกี่ยวเป็นบ่
บ่เป็นได้
จะบอกได้ว่าเกี่ยวข้าวบ่เป็นนะ
มัดน้ำจิต
เอาก็มัดให้เลย มัดกับโบเป็นอีกวะ
อืม
โอ้โหแบบนี้ลูกแบบนี้ ออกมาอันหนึ่งสิ เข้ากับเท่าใส่นี่ก้อนเท่าใส่ข้างคนนี้ก้อน เพียงกับมัดนี่
โอ้โหมาแล้ววันนี้เนาะ
เกี่ยวเกี่ยว
มาเป็นอยู่
แปะใส่ต่อเพื่อง ปะไปมันข้าง
มัดผู้อยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้
โอ้โห มันมีนะ
ย
เออ เรื่องมัดนะมัดเป็น
ลูกชายข่อย บ่เคยเกี่ยวข้าวจักเทื่อ
เจ้าบอกพี่ก็ไม่แล้ว
เอ้า ขาใหญ่มานี่เด้
อ๋อ
ไปเบิ่งดูเห็นเบิดบ่ไม่เกี่ยวให้
หืม
ไม่เกี่ยวสิก็เห็นเบิดบ่ เออ เออเกี่ยวซะแล้ว เออ อ่ะเกี่ยวเป็นอยู่ มัดได้บ่เป็นที่บ่
เอาเป็น
มือแรก มือแรกแหกมากะมือเกี่ยวมือแรกกับแหกแล้วเนาะ เกี่ยวสองคนเนาะ
อืม ใช่ละ เกี่ยวมันเดี๋ยวให้เลย
เอาเรียวให้ได้บ่มัน
อ่า
อ๋อเก่งแท้ แต่ว่าผมอยู่โฮมชื่อจัก
อืม
<laughs> ผมอยู่โฮมเพราะเว้าเลยวะ ข้างจะต่อเพื่องลูก ข้างไปแถวแบบนี้
อืมโอเค
เออสั้นแล้ว คนบ่เคยเกี่ยวข้าวจะเครือ ข้าใหญ่มานี่เต็งน้อยเกี่ยวตามภาษาเด็กน้อยเนาะ บัดใหญ่มาผัดไปบวชหากระซิกมาปีนี้ ฝึกใหม่
รับนี่เกี่ยวเป็น
นะ อันดับวิ่งเกี่ยวเป็นดิ
อืม
เกี่ยวข้าวไม่ใช่วิ่งไม่ได้เนาะ
อ่า
เอาเลย
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง